โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการดูวิธีดูเครื่อง Xiaomi กันนะครับ ว่าเครื่องเราได้ทำการปลดล็อก bootloader หรือยังนะครับ หรือว่ามีการ unlock bootloader มาหรือยังนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้แนวทางการดูนะครับ มันจะดูได้ประมาณ สาม วิธีถึง สี่ วิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทุกวิธีในการดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะดูในเครื่องก็สามารถเช็คได้นะครับในเครื่อง วิธีดูในเครื่องนะครับ ให้เราไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ หรือรูปฟันเฟืองรูป setting นะครับผม แล้วก็ต้องไปเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ถ้าเป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด โทษทีครับ ถ้าเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด นะครับ ตัวเปิดโหมดนักพัฒนาจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ ส่วนมากจะอยู่ล่างๆนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ แต่ว่าแนวทางการเปิดโหมดนักพัฒนาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่ารายละเอียดทั้งหมดนะครับ ติ๊กตรงคำว่าเวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับ ติ๊กเผื่อไปเลยประมาณ สิบ ครั้งนะครับ จนกว่าจะมีเมนูเขียนขึ้นมาตรงแถบด้านล่างๆขาวๆจางๆตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตหรือเปล่านะครับ มันจะมีเมนูเขียนขึ้นมาบอกนะครับว่าไม่จำเป็นคุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแตะไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องมีการถามรหัสหน้าจอแสดงว่าเราตั้งรหัสผ่านหน้าจอไว้นะครับ เราก็แค่ใส่รหัสหน้าจอเข้าไปนะครับ ติ๊กเผื่อไว้เลยนะครับ สิบ ครั้งโอเค ให้ได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับแนวทางการเปิดโหมดนักพัฒนา Xiaomi พอเราเปิดโหมดแล้วนะครับ กดย้อนกลับมา กดย้อนกลับมาอีกครับ ให้เลื่อนลงมาหาเมนูคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มันจะมีเมนูนี้เพิ่มขึ้นมานะครับคำว่าตัวเลือก ตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับ ติ๊กเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนหานะครับ เลื่อนลงมาล่างๆตรงนี้นะครับคำว่าสถานะการปลดล็อกมี่นะครับผม สถานะการปลดล็อกมี่กับคำว่าตรวจสอบหากอุปกรณ์ถูกล็อกนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าปลดล็อกแล้วนะครับ สังเกตดู มันจะเป็นรูปกุญแจเปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเครื่องเราได้ทำการปลดล็อก bootloader แล้วหรือว่า unlock bootloader นะครับ ตัวนี้เป็นการ unlock ภายในเครื่องนะครับ เครื่องนี้ มันก็จะขึ้นว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ดังกล่าวปลดล็อกอยู่นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นวิธีการดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับใครอยากจะดูอีกแบบก็ได้นะครับ วิธีดูอีกแบบก็คือให้เราปิดเครื่องลงครับ ปิดเครื่องให้สนิทเลยนะครับผม ให้เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ถ้าเครื่องที่มีการปลดล็อก bootloader หรือว่า unlock bootloader แล้วนะครับ มันจะมีรูปกุญแจเล็กๆนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าอยู่ข้างบนหัวนะครับ สองจุดนี้นะครับ มันแล้วแต่รุ่นหรือว่าแล้วแต่ MIUI นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แนวทางการดู เราจะเปิดเครื่องขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ สังเกตดูมันจะมี ประมาณ สอง วินะครับ แล้วมันก็จะหายไปรูปกุญแจเปิด กล้องกล้องเราไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ผมพยายามทำให้กล้องโฟกัสก่อนนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ มันจะมีรูปกุญแจเปิดอยู่ตรงนี้ ถ้าเครื่องไหนไม่มีรูปกุญแจนะครับ ไม่มีรูปกุญแจ unlock แสดงแสดงว่าเครื่องเรายังไม่ได้ทำการปลดล็อค bootloader มานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะได้ดูแนวทาง แนวทางการล็อกล็อก bootloader กลับคืนนะครับ หรือว่า relock bootloader นั่นเองนะครับ มันจะได้เหมือนเครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหากับพวกแอปธนาคารอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ ทำไมเครื่องนานนานขึ้นจังนะครับ เดี๋ยวเรารอรอสักพัก เขาจะใช้เวลาในการบูตหน่อยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ปิดเครื่องลงให้สนิท รอให้มันดับสนิทก่อนครับ หรือใครจะทำเป็น restart ก็ได้นะครับ ผมจะต้องตัดจับโฟกัสกล้องก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูจุดนี้นะครับ มันจะมีรูปกุญแจเล็กๆ ประมาณ หนึ่ง วิถึง สอง วิ แล้วมันก็จะหายไปนะครับ เป็นกุญแจ unlock ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการดู